ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับ รถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะฮะรอบนี้ผมจะมาเป็นการรีวิวรถแทรกเตอร์ที่ ตัวผมเคยทำการจัดจำหน่ายนั่นเองนะฮะนั่นก็คือ รถแทรกเตอร์ยี่ห้อ KIOTI นะครับเป็นแบรนด์ของประเทศเกาหลี หรือที่เกาหลีเขาจะเรียกว่าแดดองแต่ถ้าออกจากนอกเกาหลีเขาจะเรียกว่า KIOTI นั่นเองนะครับและรุ่นที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือรุ่น PX9020 เองขนาด 90 แรงม้านะฮะ ตอนนี้จะเป็นรถ เก่า นี่เอา อันนี้เป็นรถมือสองนะฮะ อันนี้เป็นรถมือสอง คันนี้ขายตามสภาพนี้นะครับ ก็คือ 200,000 บาท 90 แรงนะครับ 200,000 บาท แต่รอบนี้เราจะมารีวิวว่าเจ้าตัว PX9020 เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างดีกว่านะฮะ มาเอาเลย ขั้นแรกนะครับเราก็มาเริ่มจากเครื่องยนต์กันก่อนเลยดีกว่านะครับมาดู คันนี้นะฮะ PX9020 เป็นเครื่องยนต์ PERKINs นะครับ PERKINs เครื่อง 4,400 cc นะฮะ เป็นเทอร์โบ ไปไหนแล้วเทอร์โบเทอร์โบอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ ไปดูเทอร์โบกัน เดี๋ยวไปดูเทอร์โบกัน นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะฮะเทอร์โบ ของ PERKINs เลยนะครับ กล่องโซล่าเป็นของ PERKINs แท้เลย อันนี้ไดชาร์จน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมา เป็นปั๊มแบบโรตารี่นะครับนี่ปั๊มก็เพิ่งทำการปรับแต่งมานะครับคันนี้ซ่อมมาเรียบร้อย คันนี้เพิ่งฟิตเครื่องมาเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วก็ไปเอาอะไรที่ร้านผมนี่แหละ ก็เป็นเครื่องกรองเครื่องแท้นะครับของ AGCO นะฮะ กรองเครื่องแท้นะฮะ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ บล็อกเดียวกันกับเมสซี่นะฮะเมสซี่พวกตระกูล440 455 พวกนี้ครับตอนนี้จะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนั่นก็คืออะไรสักอย่างที่มันเป็น เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูเครื่องเป็นตระกูลบล็อกเครื่องเดียวกันก็คล้ายๆกันกับของจอห์นเดียร์ที่ใช้เครื่องรหัส 4045 ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกเครื่องเป็น 4,400 ซีซีนั่นเองนะ ก็มีอันนี้เป็นกองกระดาษเป็นกองโซล่านะฮะ ปั๊มเป็นปั๊มติ๊กไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดถึงว่าเครื่องยนต์ของ PERKINs เนี่ยมันดีแค่ไหนนะฮะบอกเลยว่า PERKINs เนี่ยเขาให้ กำลังสูงแรงบิดที่สูงในรอบเครื่องที่ต่ำแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะสำหรับเครื่องยนต์ของ PERKINs นั่นเองรถรุ่นนี้นำเข้าโดยบริษัทแองโกไทยนะครับในยุคที่ผมเคยทำ KIOTI เมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว KIOTI กับเมสซี่ตอนนั้นเคยขายอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ เครื่องปั่นไปเรามาดูคานหน้า รุ่นนี้จะมีคานหน้าอยู่2แบบนั่นก็คือคานหน้าแบบระบบปิดกับคานหน้าแบบระบบเปิดคานหน้าระบบปิดก็จะ นำเข้ามาน้อยหน่อยแต่ตอนนี้จะเป็นคานหน้าระบบเปิดซึ่งมียี่ห้อของคาราโร่นั่นเอง นะฮะ เป็นคานหน้าคาราโร่นะครับ นี่เลย นี่รุ่นคาราโร่ สองจุดนี้นะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวคานหน้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าอะไรมันจะขาดมันมีอยู่แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเมืองไทยค่อนข้างจะฮิตกับ PERKINS กับคาราโร่อยู่นะครับ ถังน้ำมันยุคก่อนมันเป็นถังแบบพลาสติกนะครับตัวนี้ถังมาเป็นทำเป็นถังเหล็กแล้ว ตัวเดิมของ KIOTI เขาจะเป็นถังแบบ พลาสติก นะฮะเรามาดูด้านบนดีกว่า คันนี้นะฮะ พวงมาลัยปรับได้ เนี่ยครับพวงมาลัยปรับได้ รถรุ่นนี้เป็นรถแทรกเตอร์ เป็นเกียร์แบบ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็มีเกียร์ที่16เกียร์เดินหน้าแล้วก็16เกียร์ถอยหลังโดยที่มีเกียร์ หลักเนี่ยตรงนี้1 2 3 4นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้เป็น low low medium high ตัว C คือ keeper นะฮะเป็นเกียร์หอยทากรถ อันนี้คือเดินหน้าถอยหลัง รุ่นนี้คือสุดตรงที่ว่าเขามี creeper เกียร์นั่นก็คือเกียร์หอยทากที่เป็นเกียร์ที่ช้ามากๆ เกียร์ช้านี้มีไว้ทำอะไร เกียร์ช้านี้มีไว้แบบว่าพวกเครื่องมือที่ต้องใช้เครื่องมือที่ ปั่นช้ามากๆอาทิเช่นพวก ขุดลอกคูขุดลอกคันนาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พวกที่ใช้ เครื่องมือปั่น ระดับสูงปั่นที่ต้องใช้รอบเครื่องสูงแล้วไม่ให้มันรถมันไปเร็วนั่นเองนะฮะสำหรับตัว creeper เกียร์นั่นเอง และจุดหนึ่งของเขานะฮะ ตัวนี้ 4 wheel เป็นแบบ สวิตช์นะครับ เนี่ย 4 wheel เป็นแบบสวิตช์ แล้วก็ อาจจะมี PTO ไปไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าสวิตช์ PTO นะฮะแล้วก็มีตรงนี้ ก็จะมีสวิตช์นะครับเป็น auto แล้วก็เป็นธรรมดา แล้วก็เป็น manual นะครับทีนี้ auto PTO หมายถึงอะไรรถรุ่นนี้มันดีอย่างของ KIOTI นะผมบอกเลยก็คือเวลาเรายกอุปกรณ์ด้านหลังขึ้นเนี่ยถ้าเราสมมติเราใส่เกียร์ PTO ทิ้งไว้นะสมมติยกอุปกรณ์ข้างหลังขึ้นเนี่ยตัว PTO เขาจะหยุดหมุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราวาง PTO ลง มันก็จะกลับมาหมุนเหมือนเดิมและอันนี้มันมีสวิตช์ PTO ที่เป็นสวิตช์ safety รถรุ่นใหม่ๆมันจะมีสวิตช์ safety PTO มาแล้วนะฮะแล้วก็พวกที่ใช้เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ เขาก็จะมีสวิตช์ safety ของ PTO ให้อย่างจอห์นเดียก็จะมีในรุ่นของ Power Reverser ก็จะมีสวิตช์ safety PTO ให้ <coughs> นั่นเองนะฮะ ดียังไงสวิตช์ safety PTO เนี่ยมันจะเป็นแบบปุ่มที่ว่าอยู่ถนัดมืออยู่ปุ่มถนัดมือมาก อยู่ในตำแหน่งที่ว่าถนัดมือเวลาเกิดอะไรอุบัติเหตุขึ้นมาเราสามารถ ตบปุ่มนั้นน่ะได้โดยง่ายเพื่อให้ PTO นั้นหยุดหมุนโดยทันทีนะฮะนั่นก็คือเขาถึงเรียกว่าสวิตช์ safety PTO นั่นเองนะจ๊ะ และรถรุ่นนี้มีเกียร์ PTO ทั้งหมด3ระดับนั่นเองนั่นก็คือเกียร์ PTO ที่540 รอบนะฮะแล้วก็750 รอบและอันสุดท้ายคือ PTO รอบที่ 1000 นั่นเอง บอกเลยว่า full option มาก KIOTI PX9020 นะฮะ คันนี้มีเบรกมือนี่ตรงนี้ อันนี้มีเบรกมือที่เราดึงขึ้นมาได้ แล้วก็กดเข้าไปนะฮะ วันนี้คือเนี่ยครับ PTO ที่บอก540 750 แล้วก็1,000 รอบ ที่ตรงนี้นะฮะ ก็จุดอำนวยความสะดวกวางแก้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยขึ้นรูปตอนมันใหม่ให้ดู มีรูปตอนใหม่ๆอยู่ อันนี้มี draft control นะฮะ อันนี้ก็ยกห่างแล้วก็ตั้ง draft ตรงนี้ <coughs> บอกไว้เลยว่าคันนี้ออปชั่นมันฝุดๆจริงๆเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่า ขนาดยางก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ 12.4 24 แล้วก็ 18.4 30 นะฮะ ทีนี้ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมี cover ไฟให้จุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟส่องป้ายทะเบียน แล้วก็เนี่ยครับตัว PTO ตัวตั้งหางนะฮะแต่จุดที่ว่ามันเป็นจุดที่เจ๋งจริงๆของตัวPX 9020 คันนี้นั่นก็คือGround PTO นั่นเอง Ground PTO คืออะไร Ground PTO นั่นก็คือตัว PTO เนี่ยจะหมุนตามรอบล้อของรถ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะใช่ไหม อันนี้คือ Ground PTO นะครับ เวลาคุณจะใช้ Ground PTO คุณก็แค่ดึงตรงจุดนี้ออกมา Ground PTO ก็ทำงาน PTO ตรงนี้ ก็จะหมุนตามรอบล้อ ก็จะหมุนตามรอบล้อตรงนี้นะฮะ ถามว่า Ground PTO มีประโยชน์ยังไง Ground PTO ก็จะมีประโยชน์ที่ว่า เราใช้สมมุติแล้วกันอาทิเช่นนะฮะใช้เครื่องมือปลูกนั่นเอง อย่างเครื่องปลูกเนี่ยเราจะใช้ตัวล้อของตัวเครื่องปลูกเป็นตัวตัดท่อนพันธุ์แต่ทีนี้เราใช้ตัวเจ้าตัว PTO เนี่ยที่มันหมุนตามรอบล้อเนี่ยเป็นตัวตัดท่อนพันธุ์แทนทำให้มันเป๊ะมากแต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละกิ่งแต่ละก้านอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะฮะสำหรับ PX 9020 นั่นเองนี่ ไฟท้ายเป็น LED นะฮะ แต่ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดกลมอยู่ คันนี้นะครับเกียร์เสียผมบอกเลยว่าคันนี้เกียร์เสีย แต่ถ้าซื้อสภาพนี้ตอนนี้ 200,000 บาทครับและเดี๋ยวถ้ายังไม่มีใครซื้อเดี๋ยวรอคิวรถเสร็จอีก2คันเดี๋ยว ผมจะซ่อมคันนี้ต่อเลยนะฮะแล้วก็มาดูกันว่ามันจะจบการซ่อมไปที่เท่าไหร่เดี๋ยวก็มาลงราคากันอีกทีแต่ซื้อสภาพนี้ตอนนี้ 200,000 90 แรง 200,000 ครับคุณแยกคานหน้าไปขายแยกเครื่องไปขาย ก็น่าจะโอเคแล้วแหละเราก็เหลือท่อนท้ายไว้ นะเนี่ยให้ดูเบาะ เพิ่งหุ้มมาใหม่ สวยๆจำจะ และมีข่าวแว่วๆนะฮะและมีข่าวแว่วๆ มาว่า KIOTI กำลังจะกลับมาขายเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่ใช่บริษัท เอเชียนะฮะเป็นบริษัทใหม่ ตัวนี้ก็ยังไงก็เดี๋ยว ค่อยมาลุ้นกันต่ออีกทีกันว่าจะเป็นบริษัทอะไรที่จะเข้ามาขายเจ้าตัว KIOTI ตัวนี้นะฮะก็จะมี และเดี๋ยวไม่บอกแล้วกันขอเก็บไว้เป็นความลับแต่รู้ว่ามาแว่วๆว่า KIOTI กำลังจะกลับมาขายอีกหนึ่งครั้งนะฮะ แต่ตัวผมก็ยังขายจอห์นเดียร์อยู่เหมือนเดิมแหละ สำหรับทุกท่านนะฮะ บอกเลยว่ารถรุ่นนี้ full option สเปคเต็มมากแล้วก็ นะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ มันหายไปช่วงนึงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Tractor BOYz ด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ก็มาเหมือนกับรีวิวรถที่เคยขายไปแล้วก็ นะ รู้สึกว่าก็รู้สึกดีนะที่มันจะกลับมาแล้วเราได้เห็นรถเจ้าตัว KIOTI มาขายในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ยังไงฝากด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ